ในแต่ละวันหลายๆท่านครับก็ทำงานหนัก ตั้งแต่เช้ายันค่ำ ค่ำยันเช้าเช้ายันค่ำนะ บางคนทำแบบควงกะควงกำ <laughs> เอ่อควงกะควง นั่นเอง เช้าแล้วไม่ไม่แล้วนะนะฮะกลางคืนก็เอาอีก นะ ทำงานเพื่อ เงินนี่แหละครับมาเลี้ยงจุนเจือในครอบครัว บางทีนี่ทำจนสุดเลยนะบางท่านนะครับ ยังไงก็อย่าลืมหาเวลาพักผ่อนกันนะครับคุณผู้ฟัง ในวันที่เราทำงานหนักเมื่อยล้า เราจะรู้สึกว่าร่างกายของเราอ่อนเพลียเหนื่อย ในวันที่แย่ๆแบบนี้ครับคุณผู้ฟัง ปัญหาสุขภาพร่างกายของเรานี่แน่นอนละทำงานไม่ได้พักผ่อน บางคนนี่ทรุด นอนป่วยต้องรักษากันอยู่เป็นเดือนสองเดือน ถึงจะฟื้นแล้วก็ไปทำงานใหม่ บางทีงานที่เราทำอยู่เนี่ยคนที่ มาแทนเราเขาก็มาแล้วเราต้องหางานใหม่ก็มี ในการดูแลสุขภาพต้องเสียเวลาไปสองเดือนสามเดือนบางท่านครับ หรือบางคนก็ลาออกจากงานเลยครับ จากอาการป่วยที่แย่ๆนะครับ กับการที่เราไม่ได้พักผ่อนเหนื่อยเพลียทำงานหนักจนเกินไปมีอาการปวดอาการเมื่อย อะไรต่างๆนะครับก็จะเหนื่อย ร่างกายของเราเหนื่อยแล้ว ลองคิดดูสิครับ ทานข้าวก็ไม่เต็มอิ่ม พักผ่อนก็ไม่เพียงพอตัวเรายังรู้สึกขนาด ว่าเหนื่อยแค่นี้ บางทีกว่าจะได้มานี่อู้เลือดตาแทบกระเด็นใช่ไหมครับคุณผู้ฟัง เรายังเหนื่อยแค่นี้ทีนี้เราลองมาดูอวัยวะในร่างกายของเราว่า เขาจะเหนื่อยกว่าเรามากแค่ไหน <laughs> เออ เรายังรู้สึกเลยว่าเหนื่อยเนาะ แต่ทีนี้ถ้าหากเรื่องของอวัยวะในร่างกายของเรานี่เอา เขาคงจะพูดได้เขาคงจะพูดแล้วแหละว่า โอ้ย ร่างกายเอ้ย พาฉันพักผ่อนทีเถอะฉันไม่ไหวแล้ว เออ ร่างกายทีนี้สมองนะโดนสั่งงานอยู่ตลอด สมองนี่เก็บข้อมูลไว้ว่า พวกเจ้าหยุดไม่ได้นะ หัวใจก็ต้องทำงานต่อไปเหนื่อยก็ไม่ต้องพัก ตับเจ้ามีหน้าที่ทำอะไรเจ้าก็ทำไปเจ้าอย่าบ่น <laughs> เออสมองสั่งงานเพราะอะไร เพราะสมองของเราถูก memory นะครับ ถูก save ไว้แล้วว่า คุณต้องพาร่างกายพาอวัยวะทุกส่วนทำอย่างที่ฉันต้องการเพราะอะไรเพราะไม่เช่นนั้น ค่าบ้านไม่มีนะ เพราะไม่เช่นนั้นค่าน้ำค่าไฟรออยู่นะพวกเจ้าจะหยุดไม่ได้ สมองเป็นผู้ควบคุมร่างกายของเราทั้งหมด ด้วย สิ่ง หลายๆอย่างที่เข้ามาอยู่ในความคิดสมองของเราที่เราเซฟมันไว้อะครับ ด้วย ค่างวดรถ ด้วยค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่าจิปาถะ จากตัวเรานี่แหละครับเป็นผู้เซฟ เรื่องราวเหล่านี้ให้กับสมองของเราไว้ก่อน จากนั้นพอเซฟไว้ปุ๊บคุณจะหยุดไม่ได้ค่าบ้านรออยู่ค่ารถรออยู่ ค่าหวยรออยู่ ยังใช้ไม่หมดเลยงวดที่แล้ว <laughs> เออกะว่าจะถูกงวดนี้ ก็ด้านสุยไปอีก เจ้า จึงต้องสั่งงาน พวกนิ้วมือห้ามหยุดทำงาน เจ้าต้องสั่งงานให้กับอวัยวะในร่างกายของเจ้า ทำงานให้หนักขึ้นเพื่อที่จะหาไปใช้หนี้ หรือว่าใช้อย่างที่เรา save memory ในสมองท่านแล้ว <laughs> ก็เป็นอย่างนั้นนะ สมองโดนโดนสั่งงานมาก่อนเพื่อน ด้วย สิ่งภายนอกที่เราไม่รู้จักของแรกๆพอไปเห็นตามันเห็นอะ ตาพอตาเห็นอยากได้อุ้ยรถคันนี้สวยจัง ก็เลยสั่งสมองว่าเอาต้องทำงานหาเงินถ้าอยากได้ ตามองเห็น ปากได้รสชาติอุ้ยอร่อยจัง ต้องหาเงินซื้ออร่อยมากินมาทานนะเป็นอย่างนั้น จมูกได้กลิ่นอุ้ยหอม <laughs> หอมอาหารหอมมื้อนี้แหละเราจะไปทานกันแต่ถ้าไม่มีเงินเราก็ทานไม่ได้ต้องทำงานนะร่างกายนะทำงานนะนะคุยกันแบบนี้ครับ พวกเนี้ยจะคุยกัน พอสมองโดนสั่งงานมาปุ๊บ ทำงานหนักมากก็ป่วย พอป่วยทีนี้นะครับหัวใจก็ ไม่ไหวแล้วครับเริ่มประท้วงกันละ ไตก็เริ่มประท้วงเลยไม่รู้กินอะไรเข้ามาบ้างโอ้ย เออไม่ห่วงกันบ้างเลยเหรอเจ้านาย <laughs> มีแต่กินลงมาลงมาแท้เอาปากเอ้ยปากทำไมอร่อยจังเลยปาก ปากอร่อยแต่ว่าเห็นใจกระเพาะอาหารหน่อย <laughs> แต่อย่างนั้นเราทำยังไงดีล่ะพรรคพวก หัวใจ ไตตับลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ อ่าแม้กระทั่งไส้ติ่งก็ยังพาประท้วงกับเขาอยู่ <laughs> กินอะไรมันผิดนะผิดกับไส้ติ่งเล็กๆนะไปตกล่องล่องไส้ติ่งอะนะ พอตกล่องไส้ติ่งไปปุ๊บนี่กินลงมาใช่ไหมเอามาเก็บไว้นี่ ฉันจะพาประท้วงคนแรกเลยไส้ติ่งเนี่ยจะพาประท้วงคนแรกกินลงมาดีนักให้มัน อักเสบไปเลยไส้ติ่งเนี่ย พอสะสมมานานๆเข้าเริ่มอักเสบเริ่มปวดครับเริ่มประท้วงละไส้ติ่งเริ่มประท้วง <laughs> ช่วงแรกไม่เท่าไหร่หรอก ปวดปุ๊บไปฉีดยาก็พอหาย นานเข้านานเข้ามันเริ่มอักเสบอ่ะ ต้องตัดทิ้งอย่างเดียวครับ <laughs> ไม่ไหวสมองบอกไปหาหมอหาหมอ ตัดเลย โอ้ไส้ติ่งโดนตัดทิ้งน่าสงสารมาก <laughs> ปวดเด้ จากนั้นก็มาถึงตับเริ่มทำงานหนักไม่มีเวลาพักผ่อนใช่ไหม ปั๊บตับก็อักเสบปึ๊บผลิตอะไรต่างๆให้กับร่างกายแย่ลงแย่ลง ก็บอกไตเอ้ย ฉันไม่ไหวแล้วนะ แกจะเสื่อมกับฉันไหมเนี่ย <laughs> โอ้ยไม่ต้องบอกหรอกเพื่อนเอ้ยตับ ฉันตอนนี้ก็อยู่ระยะที่สี่แล้ว <laughs> ไตบอกเพื่อน <laughs> ไตบอกตับ ตับก็บอกว่าหัวใจ แกเป็นยังไงบ้าง โอ้ ตอนนี้เหรอ ฉันก็ทำความดันให้กับร่างกายไม่ปกติแล้ว พักผ่อนก็ไม่พักผ่อน เออเห็นว่าฉันทำงานตลอดทั้งปีทั้งชาติก็ใช้เอาใช้เอาหัวใจบน <laughs> หัวใจบน จากนั้นก็ว่าโอ้เอาอย่างนี้ สิ่งเดียวละที่จะให้เขารู้ร่างกายรู้สมองรู้ว่าเราไม่ไหวแล้ว คือเราก็ค่อยๆเสื่อมไปนี่แหละ ปล่อยไปตามกรรมตามเวร <laughs> นี่แหละอย่าปล่อยให้เป็นตามกรรมตามเวรเหมือนอย่างที่อวัยวะเขาพูดกันนะ อืม เราต้องรีบดูแลเขา เราต้องรีบเอาใจใส่เขา นะครับอย่าให้รอประท้วงเมื่อไหร่เขาประท้วงให้ฟ้องว่าฉันป่วยแล้วนะ ฉันไม่สบายแล้วนะอย่างเงี้ย คนที่แย่คือใครครับตัวเรานี่แหละครับที่ไป memory ให้กับสมองสั่งงานทำงานไปเรื่อยๆเนี่ย ไม่มีเวลาพักผ่อนทานข้าวไม่เป็นเวลาเวลาอย่างเงี้ย ครับก็ต้องรีบดูแลกันแล้วอย่าลืมครับ memory ให้กับสมองใหม่ สิ่งไหนที่เป็นประโยชน์ให้กับร่างกายบอกสมองสั่งงานเลยว่าคุณต้องทำ แล้วก็อย่าลืม save ในสมองด้วยว่า เออถึงเวลาแล้วที่เราจะดื่มยาน้ำตรานวโกสูตรเข้มข้นไปบำรุงเพื่อนเรา อวัยวะในร่างกายของเราทุกวันทุกวัน อย่างน้อยๆก็จะไปช่วยดูแลบำรุง แล้วเราก็ต้องหาวิธีช่วยเพื่อนของเราในร่างกายด้วย เราไม่ได้อยู่คนเดียวครับมีหัวใจมีตับมีไตมีเลือด มีอะไรต่างๆที่เป็นระบบกลไกให้กับร่างกายที่เรามีชีวิตมีความสุขทุกวันนี้ครับ บำรุงกันวันนี้กับยาน้ำสมุนไพรผสมเห็ดหลินจือตรานวโกสูตรเข้มข้น หนึ่งขวด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ไม่ได้แพงหรอกครับ ถ้าเราดื่มไปแล้วเพื่อนของเรา สุขภาพดี ดื่มไปแล้วอวัยวะในร่างกายของเราแข็งแรง แล้วเขามีความสุขความสุขนั้นก็จะบ่งบอกมาถึง ปลายประสาทความคิดของเราสดชื่นสดใสความสุขนั้นก็จะบ่งบอกมาถึงหัวใจ เราไม่เหนื่อยไม่เพลียร่างกายไม่เจ็บไม่ปวดไม่เมื่อยไม่ล้าแบบนี้ใครมีความสุขครับ เราเป็นผู้ได้รับผลประโยชน์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตับ ไตหัวใจกระเพาะอาหารหรือส่วนต่างๆของร่างกายแม้กระทั่งเส้นผม เขาก็ได้รับอานิสงส์จากที่เราดูแลเขาดี ผมก็ไม่หลุดร่วงผิวพรรณก็เปล่งปลั่ง ระบบเลือดทำงานดีแบบนี้คุ้มนะครับสุดคุ้ม เมื่อนะครับ นำสิ่งดีๆให้กับร่างกายผมบอกว่าไม่มีอะไรแพงหรอกนะครับ ไม่มีอะไรแพง เพราะเราเป็นคนได้ไม่ใช่คนอื่นนะครับ ดื่มวันนี้ครับกับยาน้ำสมุนไพรผสมเห็ดหลินจือตรานวโกสูตรเข้มข้นสรรพคุณบำรุงร่างกายเบอร์โทรเบอร์นี้ครับ ศูนย์ แปด แปด สอง ศูนย์ แปด เก้า ห้า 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 ย้ำครับ ศูนย์ แปด แปด สอง ศูนย์ แปด เก้า ห้า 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 และอีกหนึ่งเบอร์ครับ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง สาม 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 ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง สาม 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 หากจดเบอร์ไม่ทันช่วงนี้ช่วงหน้าหรือช่วงไหนที่คุณได้แล้ว ก็โทรเข้ามาได้ครับ ตั้งแต่ช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาจนถึงเที่ยงคืนของทุกวันช่วงไหนก็ได้ หอยโข่งพร้อมกับทีมงานคอยรับสายคุณอยู่นะครับ สินค้าคุณภาพให้คุณได้ดื่มบำรุงสุขภาพร่างกายของเราและเพื่อนของเราที่เป็นอวัยวะทุกส่วนที่เขาเป็นเงาตามตัวเราที่ทำให้เราจะมีความสุขหรือมีความทุกข์ขึ้นอยู่กับเราเป็นผู้ดูแลเขานะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง ศูนย์ แปด เก้า ห้า ห้า ห้า